วิธีการรับ Wallet ฟรีแบบใส่โค้ด การรับฟรีก็คืออันดับแรกให้เรามาที่แอป ไลน์ ของเรา เสร็จแล้วให้เรามาในหน้าหลักตรงนี้ หลังจากนั้นให้มาดูตรงรูปคนเครื่องหมายบวกตรงนี้ พอเรากดเข้ามาเสร็จให้เรามาตรงแว่นขยายตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่าค้นหา ในช่องการค้นหานี้ให้เราใส่ ไอ ดี นี้เข้าไปนะคะ แอท เจ็ดแปดเจ็ด เอ็กซ์ คิว แซด เอช เอ มีแอดนำหน้าด้วยนะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราเจอรูปโปรไฟล์แบบนี้เราก็กดเพิ่มเพื่อนเข้าไป หรือว่ากดแชทเข้าไป พอเรากดมาในหน้านี้เสร็จ หลายคนเลือกใช้วิธีการส่งสติกเกอร์ หรือว่าพิมพ์สวัสดี หรือใส่โค้ดอั่งเปาที่แจกในคลิป ถ้าเราใส่ไม่ถูก อันนี้ตัวอย่าง ถ้าเราใส่ไม่ถูก ระบบจะแจ้งไว้ว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไร ให้เราอ่านแล้วก็กลับไปย้อนดูคลิปให้จบแล้วเราจะเข้าใจ ส่วนใครที่ใส่ keyword ถูกแล้วก็เวลาตรงตามที่บอก เขาจะขึ้นลิงก์แบบนี้ให้ เขาจะบอกเลยนะคะว่ากิจกรรมแจกวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ได้รับเงินเท่าไหร่ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะรับอั่งเปาฟรี ตรงนี้ ส่วนวิธีการรับ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ขั้นตอนแรกให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ตรงนี้ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันครบ เสร็จแล้วกดที่คำว่าตกลงด้านล่างนี้ได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จ ระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน เราก็กดเลือกซองหนึ่งอัน พอเราเลือกซองเสร็จ ระบบจะแจ้งนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบกดที่ลิงก์ไปแล้ว เขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองที่เรากดนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนคนหรือจำนวนเงินก็มาร่วมสนุกกันใหม่ในวันถัดไปนะคะ เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้ก็มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอ่อ เมื่อวานนี้มีการแจกโค้ดอั่งเปาไป วันนี้ก็แจกโค้ดอั่งเปาเหมือนเดิม แต่ว่าคนที่ดูคลิปนะคะ มันจะมีอยู่สองประเภท คือว่าประเภทแรก ดูคลิปจบได้โค้ดเสร็จแล้วก็ไปรอใส่โค้ด แล้วก็ไม่มีการคอมเมนต์ใดๆทั้งสิ้น คือรับแล้วก็จบกันไป ส่วนอีกประเภทหนึ่งคือไม่ดูคลิป ไม่อะไรเลย สักแต่จะด่า สักแต่จะว่าอย่างเดียว อย่างคนนี้เป็นต้น ซึ่ง คือ คือยังไม่ทันได้ดูอ่ะ เออ เอาจริงๆยังไม่ทันได้ดูยังไม่ได้อะไรเลย เสร็จแล้วก็มาว่าก่อน ดูนิดนึงนะคะ ทุกอย่างมีอยู่ในคลิปหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโค้ดอั่งเปาหรือวิธีการรับ มันไม่มีใครทำแล้วถูกใจคุณหรอก คุณอยากได้เงินฟรีจากเขา คุณก็ต้องเสียเวลาดูคลิปเขา ถ้าคุณคิดว่าเขาหลอก คุณก็ไม่ต้องดู ไม่ต้องยุ่ง แค่นั้นเอง มัน มันง่ายกว่านะคะ ง่ายกว่าที่คุณจะโชว์ด้านหนึ่งของคุณออกมานะคะ อันนี้ฝากไว้นิดนึง ทุกอย่างอยู่ในคลิปแล้ว เพียงแค่คุณดู ถ้าคุณไม่ดู คุณก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้คุณก็จะรู้ว่า อ๋อ เราเป็นคนอีกประเภทหนึ่งที่หลายคนเขาไม่อยากเป็นนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ ส่วนการแจกวันนี้ก็แจกโค้ดอั่งเปาเหมือนเดิม แอดไลน์เหมือนเดิม ใครยังแอดไม่เป็นดูคลิปให้จบ ใครที่เป็นประมาณแบบนี้ก็ ก็อยู่ต่อไปนะคะ โค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกในวันนี้คือคำว่า แทนคำขอบคุณ โค้ดอั่งเปาขึ้นไว้ให้ ถ้าใครบอกว่าหายังไงก็ไม่เจอ ก็ไปตรวจแว่น ไปตัดแว่นนะ ส่วนเวลาที่จะสามารถใส่โค้ดอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาที ใครดูจบแล้วก็ไปที่ไลน์แล้วก็ไปพิมพ์โค้ดอั่งเปารอได้เลย ใครชอบกิจกรรมแบบนี้กดติดตามไว้ ใครที่ ใครที่พลาดก็รอสิ้นเดือนก็ได้ สิ้นเดือนเดี๋ยวหนูแจกพิเศษ แจกเยอะกว่าเดิมแน่นอนค่ะ ยังไงก็เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ